สวัสดีค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นย้ำแล้วนะ ไม่อิน ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง เป็น guideline เพราะปันจัดทำที่เป็นธาตุเป็นราศีเนี่ยเพื่อเป็นไกด์ทุกอย่าง ดวงชะตาไม่ใช่ คือดวงการดูดวงอ่ะมันมันไม่ใช่แบบตัวกำหนดชีวิตเรา ตัวเรากำหนดชีวิต เอาดูแค่เป็นไกด์ว่าอ๋อโอเค แบบนี้แบบนี้แค่นั้นพอนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวปันทิ้งลิงก์ ไลน์ แอด แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอดอะค่ะ ใส่แอดด้วยนะ ไว้ที่รายละเอียดคลิปนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง The World หนึ่งไม้เท้า ความรัก เอ้า ไม่น่าจะพูดแบบดีๆเลย Tower ราชินีถือดาบ โอเค ปันมองว่าหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มันเหมือนยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่หรอก อาจจะทะเลาะกันในเรื่องของคำพูด หรือว่าในช่วงเดือนเมษาหรือแบบก่อนเมษา มันมีเรื่องถล่มกันไหม มีเรื่องที่แบบบั่นทอนจิตใจกันไหม ความสัมพันธ์เหมือนยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ มันมีทั้งหลากหลายอารมณ์ปนอยู่ในนั้น มีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข มีทั้งบั่นทอนจิตใจกัน แต่ก็คือยังรักกันน่ะ แต่ก็บางทีแบบ ตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า ถ้าไม่ดูแลเอาใจใส่กันน่ะ ก็ไม่มีซะเลยจะดีกว่าไหม เหมือนคุณไปเจอกับคนที่แบบไม่ค่อยพูด หรือแบบไม่ค่อยได้ฉลาดในเรื่องของความรัก ไม่ได้ฉลาดในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักก็ได้ค่ะ คุณเองคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง ความสัมพันธ์ที่มันปลอดภัย ความสัมพันธ์ที่มันเป็นระยะยาว คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา แต่เขาเองอ่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมันเหมือนมันยังไม่ลงตัว มันยังไม่ราบรื่นกันสักทีเน้นไปในเรื่องของไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคุณไปพูดทำร้ายจิตใจเขาหรือเขาพูดทำร้ายจิตใจคุณหรือแม้กระทั่ง คุณได้เจอกับคนที่เฮ้ยมันตรงสเปคคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่เปิดใจรักคนยากนะ ถ้าคุณจะคบกับใครอ่ะ ส่วนมากคุณจะคบด้วย เหตุผล คุณจะไม่ค่อยใช้ความรู้สึกสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ได้เจอแหละคนที่แบบเฮ้ยมันมีความเข้ากันได้ในหลายๆอย่าง หลายๆอย่างคือทั้งด้านดีแล้วก็ <laughs> ด้านแบบอารมณ์ร้อนก็คือเหมือนกันอ่ะ อืม แต่แต่ถามว่าคุณเองคุณก็แบบ คุณให้โอกาสเขาอะคือคุณมองโลกแง่ดีมากอะในเรื่องของความรักนะ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคุณติดชิลด้วยบางครั้งอะเวลาเหงาอะเออก็คือมีคนคุยแหละมีมีมีคนที่แบบคบหาดูใจแหละแต่คุณรู้สึกว่าในบางทีที่เขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าคุณยุ่งอะคุณก็จะแบบเออไม่มีเวลาให้ฉันไม่เป็นไรฉันโฟกัสไปในเรื่องของการเงินแต่พอคุณว่างปุ๊บคุณเหงาทันทีประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคุณมีความเป็นห่วงเป็นใยคนคนหนึ่งแล้วก็มันเหมือนเขาเองเขาก็อยู่ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของคุณน่ะ แล้วคนที่ชาว ธาตุไฟนึกถึงเป็นไง Justice The Emperor เอาจริงๆเขาก็อยู่เคียงข้างคุณตลอดนะ Hierophant เขาอาจที่จะแบบว่า ไม่ได้มีความรักแบบโรแมนติกสักเท่าไหร่ห้าไม้เท้าขอขยายหน่อย คือเขาว่าอาจที่จะออกแนวแข็งๆทื่อๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเองเขารู้สึกว่า เขาอยากอยู่กับคุณน่ะเขายังไงเขาก็จะอยู่ตรงเนี้ยไม่ว่าตัวคุณแบบ Tower ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำพร้อมที่จะให้คำปรึกษา แต่ตัวเขาอะในตอนนี้ปันจะบอกว่าเขาอาจที่จะไม่ได้แบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ฉลาดในเรื่องความรักอันนี้ก็จริงเพราะว่ามันเหมือนเขาคิดถึงแต่เรื่องที่เป็นปัญหาในชีวิตของเขาแล้วเขาอยากที่จะแบบ ทุ่มเททุ่มเทให้กับการทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างความมั่นคงมากกว่าเนี่ยราชาถือไม้เท้าเพราะเขาคิดว่าคุณกับเขาอะยังมีเวลาเหลือเฟือในเรื่องของความรัก แล้วปันมองว่าคุณกับเขาอะถามว่าเขาเขารู้ไหมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันมันจะไม่ มันไม่มั่นคงเขารู้นะ แต่เขาเหมือนเขาตัดสินใจแล้วในเรื่องของ เออเรายังไม่รีบแล้วทีนี้พอชาว ธาตุไฟอ่ะในบางครั้งแหละค่ะคุณก็แบบ สมมุตินะ คุณไปเปิดโซเชียลแล้วเจออะไรที่มัน dark อะไรที่มันอกหักดราม่า จากความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะดีๆอ่ะบางทีคุณอกหักทิพย์เฉยเลยเหงาเฉยเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันแล้วทั้งๆที่เขาก็ยังอยู่อ่ะคือถ้าคุณทักไปโอเคเขาอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าในบางครั้งอ่ะเขาน่าจะทำหลายอย่างแล้วเวลาตอบช้าคุณก็ไม่เข้าใจเขาก็มีเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งบางทีชาวธาตุไฟไงร้อนไงอารมณ์ร้อนแบบเฮ้ยทำไมไม่ตอบคิดไปเยอะแยะนู่นนี่นั่นแล้วว่าเฮ้ยไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นด้วยนะคะหลายครั้งอ่ะถ้าทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจไม่เข้าใจกันในการรีบด่วนตัดสินไหมอืม เพราะว่าเขาเองอ่ะปันจะบอกว่าถ้าคุณกับเขาไม่ได้ค่อยเจอกันอ่ะเขาเองเขาก็คิดถึงคุณนะ แล้วคุณเองอ่ะเขาก็รู้ว่าคุณอ่ะอยู่เคียงข้างเขามาตลอด เหมือนเป็นแสงดาวนำทางให้ชีวิตกับเขาด้วยคือเขาอาจที่จะเคยหมดหวังไปละในเรื่องของ การสร้างเนื้อการอ่าการสร้างเนื้อสร้างตัวการทำงานแต่พอเจอคุณอ่ะมันเหมือนคุณก็สู้ชีวิตอ่ะแล้วเขาก็ได้รับอิทธิพลในการสู้ชีวิตแบบเดียวกับคุณด้วยเหมือนกันสถานการณ์ความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวธาตุไฟเนี่ยนึกถึงเนี่ยคนที่ชาวธาตุไฟนึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นเช่นไรสิบถ้วย The Fool แปดเหรียญ ราชินีถือดาบ บางครั้งอ่ะปันมองว่านะ เขาเองอ่ะเขาก็มองว่าคุณแบบ ตึงใส่เขาเหมือนกันนะใน ในบางทีอ่ะอืมเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะ สิบถ้วยคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ติดบ้านหรือว่า อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือแม้กระทั่งถ้าไม่ใช่ครอบครัวใหญ่คือเขาจะเป็นคนที่แบบ ติดบ้านมากๆไม่ชอบออกไปไหนอ่ะจะออกเฉพาะจำเป็นจริงๆในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ชาวธาตุไฟนึกถึงอ่ะปันมองว่า ในบางครั้งอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาก็พยายามเต็มที่ในแบบของเขาแล้วในเรื่องของความรัก อืมแล้วบางครั้งเขาก็แอบน้อยใจคุณเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะปันมองว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันราบรื่นหรือถูกใจคุณแล้วบางครั้งเขาจะน้อยใจว่าบางครั้งเขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณคนนี้น่าจะเป็นการกระทำที่สม่ำเสมอที่เข้าหาคุณแบบประมาณว่า เพื่อพิสูจน์เอ่อเพื่อพิสูจน์ความจริงใจอ่ะปันมองว่า คุณเองอ่ะ แปดไม้เท้าสี่ไม้เท้า ในบางคน มีกรณีหนึ่งที่จะต้องเตือนคือ ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันที่เป็นคำพูดโดยไม่ทันยั้งคิด พูดด้วยอารมณ์ สอง การที่คุณได้รับอะไรบางอย่างที่มันเซอร์ไพรส์แล้วเป็นด้านดีของเขา ที่มันดีต่อใจของคุณอะที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณ คุณยิ้มได้อะคุณหัวเราะได้อะ อุ๊ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปันต้องถอดแล้วถอดไปเส้นหนึ่งแล้วมันมันชอบเกี่ยวผ้า มือ มือไม้อ่อนเลย ในเดือนพฤษภาคมชาวธาตุไฟจะเป็นยังไง เก้าถ้วยเนี่ยคุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาเคยละเลยคุณเขาเคยไม่ใส่ใจคุณอ่ะ อืมเป็นการที่คุณพึงพอใจในความสัมพันธ์ก็ได้แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวแบบราบรื่นนะไม่ได้หวือหวา แต่ปันมองว่ามันเป็นการเริ่มความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันมี passion ต่อกันมากขึ้น มีความปรารถนาต่อกันมากขึ้น คุณอาจได้รับอะไรบางอย่างที่ดีต่อใจจริงๆอะที่ที่เขาจะทำให้กับชาวธาตุไฟนะสามดาบอะไรที่คุณเคยเจ็บปวดอะไรที่คุณเคยเสียใจกับเขา เขาเหมือนรู้จุดนะว่าเออเขาเคยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง แต่ปันมองว่าในเดือนพฤษภาคมอ่ะเขาเหมือนจะมอบสิ่งดีๆหรือเป็นความรู้สึกใหม่ๆอารมณ์ที่มันเฮ้ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้นอ่ะมันเหมือนเขารู้ด้วยว่า เขาควรที่จะทำยังไงอาจที่จะแบบไม่ได้มานั่งบอกรักบอกหวานโรแมนติกอะค่ะแต่เหมือนเขาเขารู้ทางคุณหรือรู้จุดอ่อนคุณอะที่จะทำให้คุณแบบเฮ้ยให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งอะอืม อ่ะมาดูแล้วไพ่ Love แต่ในบางครั้งมันเหมือนเขาทั้งคุณและเขาก็ได้เหมือนเหมือนต้องบางครั้งอะค่ะแสดงไฟรักอัน ยั้งยั้งไว้หน่อยเพราะบางทีมากเกินไปมันก็ไม่ดีนึกออกใช่ปะอะไรที่มันมากเกินไปอะไรที่มันน้อยเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเริ่มต้นอยู่มันยังเปราะบางอยู่ฉะนั้นแล้วอะอย่าเพิ่งรีบนะ อ๋อ คืออ่าความสัมพันธ์คุณให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนก็ได้ทั้งจากทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา แต่ปันมองว่าถ้าคุณระวังได้ให้คิดไว้เลยความสุขหลังจากนี้มันจะมีอะไรบ้างเพราะเขาเองเขาก็อยากที่จะ ให้คุณมีมีความสุขกับสิ่งที่เขาแบบ ทำให้กับคุณนะ Destiny โชคชะตานำพามาให้คุณได้เจอกับเขา พัดกระเด็นกระดอนมาเจอกัน คุณอาจที่จะดิวกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแบบนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็ จะมีชาวธาตุไฟด้วยกันเองด้วยก็ได้นะคะ คือ ในเดือนพฤษภาอาจที่จะเป็นอะไรที่คุณทั้งสองคนน่ะเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้กับกันได้ เป็นทั้งเพื่อนและคนรักในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้จะไปด้วยกันได้จริงๆอ่ะให้ ให้ลดเรื่องความหึงหวง สักหน่อยนะคะ เหมือน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเดือนพฤษภาคมอ่ะคุณจะต้องมองเรื่องราวความรักใน ในแง่มุมที่ ที่แตกต่างออกไปอ่ะต้องต้องเรียนรู้ที่จะ ปรับตัวหรือว่าไม่ยึดติด เพราะว่าอย่างที่ปันบอกอะค่ะ บางทีตัวเราเฮ้ยยึดติดอยู่กับการกระทำที่มันน่ารักน่ารักกับเอ่อที่เขาทำน่ารักน่ารักกับเราจนลืมไปว่าเฮ้ยในบางครั้งชีวิตเขาเครียดอยู่ หรืออะไรอยู่มีปัญหาอยู่ไอ้ความน่ารักความโรแมนติกอะมันก็จะ drop drop ลงนะคะพรหมลิขิตพรหมลิขิตนำพาการพบกันของคุณสองคน ทำให้ชีวิตความคิดและความรู้สึกเกี่ยวกับตัวตนนั้น หรือสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะเหมือนมีอิทธิพลมากๆเลยอะ มันเหมือนถูกกำหนดเอาไว้โดยพลังงานที่เหนือธรรมชาติมากๆ คนที่คนที่อยู่ในชีวิตของชาวธาตุไฟเนี้ยเหมือน เหมือนถูกลิขิตให้มาเจอกันอะคนคนนี้มีอิทธิพลทั้งคุณทั้งเขาอะ คุณเองคุณก็มีอิทธิพลต่อ ความคิดอารมณ์ความรู้สึกแรงกายแรงใจเขาเหมือนกันเขาเองเขาก็มีเหมือนกัน นะคะ ในเดือนพฤษภามันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของความรักอะ ในบางครั้งนะความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย อาจจะดึงด้านที่อ่อนโยนด้านที่น่ารักในตัวกันและกันอะ ออกมา เหมือนมีคิวปิดแผงสอนเฮ้ยเธอสองคนที่รักตัวเองที่อ่อนโยนกับตัวเองมาเจอกัน และได้แสดง มันเหมือนแบบ เวลาคุณอยู่ใกล้เขาอะคุณรู้สึกไหมว่าคุณอยากทำตัวน่ารักขึ้นเขาก็อยากทำเหมือนกันความสัมพันธ์ครั้งนี้ในบางครั้งอะค่ะเขาชื่นชมคุณในหลายๆมุมนะ ฉะนั้นแล้วอะถ้าเกิดพยายามควบคุมด้านด้าน dark อะมันจะบอกด้าน dark ก็คือด้านมืดในตัวเราหรืออารมณ์แปรปรวนได้อะ ความสัมพันธ์มันก็ดีอยู่นะ มันก็มีความมุ้งมิ้งเนี่ยมีความหยอกล้อมีความแบบ ตัวคุณอยู่ดีๆก็นั่งยิ้มถึงเขา โอเคนะคะสำหรับชาวธาตุไฟอย่างที่ปันบอกไป ดูเพื่อเป็นไกด์ดูเพื่อเป็นแนวทางห้ามแบบ อะไรอ่าอัศวินถือเหรียญจมูล สิบถ้วยในบางครั้งอะค่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้โอเคในตอนนี้มันอาจที่จะยังไม่ชัดเจนมันอาจที่จะยังคลุมเครือ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาเองอะเขาก็ต้องการมั่นใจจริงๆในเรื่องของเฮ้ยคบกันแล้วเนี่ยมันจะแบบ อะไรยังไงไหม มันเหมือนเขาจะต้องมั่นใจในความรู้สึกของเขาจริงๆว่าเฮ้ยเขารักและเขาพร้อมแล้วแต่ตอนนี้เขารู้ตัวว่าเขายังไม่มีเวลาดูแลคุณหรือเวลาเอาใจใส่ในเรื่องของความรักเพราะเขาโฟกัสในเรื่องของการงาน เขาคิดว่าถ้าเริ่มไปตอนนี้มันมันไม่โอเคแต่ถามว่า เฮ้ย คุณ คุณใช่คนที่เขาอยากใช้ชีวิตคู่แบบบ้านเดียวกันคือเป็นสิบถ้วยคือความสมบูรณ์ไหมใช่ แล้วในบางครั้งอะค่ะชาวธาตุไฟบางคนคือรู้จักกันมานานมากๆแล้วจนมันเกินคำว่าแบบว่าต้องมานั่งบอกรักอะในความคิดของเขานะคือเหมือนมองตาก็รู้ใจกันแล้วอะ โอเคนะสำหรับชาวธาตุไฟถ้ายังไงก็ขอให้ดูไปเป็นไกด์ดูไปเป็นแนวทางก็พอนะคะขอให้ทุกๆคนเนี่ยได้ได้น่ารักต่อกันได้สมหวังได้นั่งยิ้มเล็กยิ้มน้อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ